สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมจะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับสองพี่น้องตระกูลไรท์นะครับผู้ที่สามารถประดิษฐ์และสร้างเครื่องบินลำแรกของโลกนะครับที่ทำให้บินได้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับไปดูเลยครับ การบินอยู่บนท้องฟ้าถือว่าเป็นความใฝ่ฝันอันยิ่งใหญ่ของมนุษย์ และเป็นเวลาหลายศตวรรษที่มนุษย์หาวิธีจะบินให้ได้ ในปีค.ศ. 1483 จิตรกรและนักวิทยาศาสตร์เอกของโลกเลโอนาร์โด ได้ริเริ่มการบินขึ้นเป็นครั้งแรก โดยการใช้ปีกนกขนาดใหญ่ที่เขาประดิษฐ์ขึ้น ติดเข้ากับแขนและร่อนลงมาจากที่สูง ซึ่งทำให้ลูกศิษย์ของเขาผู้ที่ทำการทดลองต้องตกลงมาขาหัก แต่นั่นก็เป็นเพียงก้าวแรกเท่านั้น ต่อมาในปีค.ศ. 1903 สองพี่น้องตระกูลไรท์ได้สร้างเครื่องบินลำแรกของโลกได้เป็นผลสำเร็จ ตั้งแต่นั้นมากิจการบินก็มีความเจริญก้าวหน้ามากขึ้นจนกระทั่งทุกวันนี้ สองพี่น้องตระกูลไรท์นะครับ ประกอบไปด้วยวิลเบอร์ ไรท์เกิดเมื่อวันที่ 16 เมษายน ค.ศ. 1867 และออร์วิล ไรท์นะครับ เกิดเมื่อวันที่ 19 สิงหาคม ค.ศ. 1871 บิดาของเขานะครับ ชื่อว่ามิลตัน ไรท์นะครับ เป็นนักบวช ส่วนมารดาของเขานะครับ ชื่อว่าซูซาน ไรท์ ทั้งสองนะครับ ได้รับการศึกษาเพียงแค่ชั้นมัธยมเท่านั้น หลังออกจากโรงเรียน วิลเบอร์ ไรท์ได้เปิดโรงพิมพ์และร้านซ่อมจักรยานขึ้นที่เมืองเดตัน รัฐโอไฮโอนะครับ และเมื่อออร์วิลเรียนจบนะครับ ก็ได้มาทำงานที่ร้านซ่อมจักรยานของวิลเบอร์นะครับ สองคนมีความใฝ่ฝันที่จะบินอยู่ตลอดเวลา ต่อมามีข่าวการทดลองเครื่องร่อนในเยอรมนีของลิเลียนทาน แต่การบินครั้งนั้นไม่ประสบความสำเร็จ และทำให้ลิเลียนทานต้องเสียชีวิต แต่ถึงอย่างนั้นทั้งสองก็ยังมีความสนใจในเรื่องของการบินต่อไป ทั้งสองได้เขียนจดหมายไปยังสถาบันสมิธโซเนียนเพื่อขอข้อมูลเกี่ยวกับการบิน ก่อนที่ทั้งสองจะตัดสินใจสร้างเครื่องบิน เขาได้ร่วมมือกันประดิษฐ์จักรยานที่มีปีกขนาดใหญ่ รวมถึงเครื่องยนต์เพื่อทดสอบการบินครั้งแรก จากนั้นศึกษาเรื่องการบินมาพอสมควร ในปีค.ศ. 1900 ทั้งสองจึงตัดสินใจสร้างเครื่องบินลำแรกขึ้น โดยเครื่องบินของเขามีลักษณะคล้ายเครื่องร่อนทำด้วยโครงเหล็ก ส่วนปีกทำด้วยผ้า และใช้เครื่องยนต์ขนาด 12 แรงม้า ทั้งสองได้นำเครื่องบินทดลองบินระยะสั้นๆ เพียง 1-2 นาทีเท่านั้น อีกทั้งยังไม่สามารถควบคุมทิศทางการบินได้ ต่อมาทั้งสองได้เดินทางกลับไปที่เมืองเดตัน เพื่อสร้างเครื่องบินลำที่สองซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าเดิม และมีรูปร่างที่เปลี่ยนไป เมื่อสำเร็จเขาได้นำไปทดลองบินเช่นเคย แต่ก็ยังมีข้อบกพร่องอีกหลายอย่าง คือเครื่องบินมีขนาดใหญ่ไป ทำให้มีน้ำหนักมากไม่สามารถขึ้นบินได้ ทั้งสองพยายามปรับปรุงข้อบกพร่องทั้งหลาย เขาสร้างเครื่องบินอีกลำ แต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ จนกระทั่งเขาเริ่มรู้สึกท้อแท้ แต่ก็ยังทำการค้นคว้าต่อไป ในปีค.ศ.
1902 ทั้งสองได้สร้างอุโมงค์ลมขึ้นตามคำแนะนำของออคตาฟ ชานุต ซึ่งเป็นผู้ให้ความรู้เกี่ยวกับความกดอากาศ ทั้งสองได้นำการทดลองภายในอุโมงค์ลมมาปรับปรุงเครื่องบิน ทั้งสองได้เพิ่มหางเสือเข้าทางด้านหน้าและด้านหลังของตัวเครื่องเพื่อควบคุมทิศทางการบิน ปีกของเครื่องบินมีปีก 2 ชั้น ขนาด 32 ฟุต สามารถขยับลงขึ้นได้ เขานำเครื่องบินลำที่ 3 ลองขึ้นบินที่ Kill Devil Hill ทั้งสองได้ทดลองบินอยู่ถึง 39 วัน และทดลองบินกว่าพันครั้ง ซึ่งประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีในการควบคุมทิศทางเครื่องบิน และระยะเวลาที่เครื่องบินบินอยู่บนอากาศ ต่อมาทั้งสองได้ปรับปรุงเครื่องยนต์ให้มีน้ำหนักเบาขึ้น เพื่อให้บินอยู่บนอากาศได้นาน และสูงขึ้น ทั้งสองได้ติดต่อกับบริษัทผลิตเครื่องยนต์ที่มีขนาด 8 แรงม้า และมีน้ำหนักประมาณ 160 ปอนด์ แต่ไม่มีบริษัทใดสนใจเลย ดังนั้นทั้งสองจึงลงมือประดิษฐ์เครื่องยนต์ด้วยตนเอง เครื่องยนต์ที่ทั้งสองทำขึ้นมีขนาด 12-16 แรงม้า น้ำหนัก 170 ปอนด์ ต่อมาในเดือนพฤศจิกายน ค.ศ. 1903 ทั้งสองได้นำเครื่องบินทดลองที่มีขนาดลำตัวยาว 21 ฟุต สูง 10 ฟุต ส่วนปีกมีความยาว 40 ฟุต 4 นิ้ว น้ำหนักรวมประมาณ 605 ปอนด์ แต่ก็ต้องประสบปัญหาสภาพอากาศไม่ดี ทำให้ทั้งสองมีความคิดว่าเครื่องบินของเขาต้องมีล้อเพื่อขึ้นบินได้โดยไม่ต้องอาศัยลมฟ้าอากาศ นอกจากนี้ทั้งสองยังได้สร้างทางวิ่งขึ้นของเครื่องบิน ความยาว 600 เมตรขึ้น และทำการทดลองบินในวันที่ 28 พฤศจิกายน ค.ศ. 1903 แม้ว่าจะมีล้อ แต่ก็ยังต้องมีคนผลักอยู่ดี ดังนั้นเครื่องบินของทั้งสองจึงต้องปรับปรุงอีกครั้ง โดยครั้งนี้เครื่องบินของเขามีล้อรถบรรทุกที่เชื่อมต่อด้วยโซ่เขากับเฟืองของรถยนต์ ทำให้สามารถวิ่งขึ้นได้เองโดยไม่ต้องอาศัยแรงลมหรือแรงคนผลัก เขาได้ทดลองขึ้นบินวันที่ 14 ธันวาคม ปีเดียวกันที่รัฐนอร์ทแคโรไลนา โดยมีวิลเบอร์เป็นคนขับเครื่องบินแต่ไม่ประสบความสำเร็จ ทั้งสองจึงทำการทดลองขึ้นบินอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 17 ธันวาคม ค.ศ. 1903 โดยมีออร์วิลเป็นผู้ขับเครื่องบิน ซึ่งครั้งนี้ประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดี สามารถบินอยู่ในอากาศได้นานถึง 15 วินาที และบินไกลได้ถึง 200 ฟุต สูงจากพื้นดิน 850 ฟุต เขาได้พัฒนาเครื่องบินจนสามารถบินได้ 59 วินาที และไกล 852 ฟุต ความเร็วในการบิน 31 ไมล์ ทั้งสองได้นำเครื่องบินไปจดสิทธิบัตร และได้พัฒนาเครื่องบินให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ในปี ค.ศ. 1908 ทั้งสองได้สร้างเครื่องบินที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นสำเร็จ โดยเครื่องบินลำนี้มีความยาว 28 ฟุต ความยาวปีก 40 ฟุต น้ำหนัก 322 ปอนด์ ใช้เครื่องยนต์ 20 แรงม้า สามารถบินได้เร็ว 56 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีที่นั่งสำหรับผู้โดยสารอีกหนึ่งที่นั่ง นับว่ากิจการบินมีความเจริญก้าวหน้าไปอีกก้าวหนึ่ง ในปีเดียวกันนี้ วิลเบอร์ได้ทดลองบินข้ามทวีปไปยังประเทศฝรั่งเศสได้สำเร็จ และในปี ค.ศ. 1909 ออร์วิลได้บินข้ามช่องแคบอังกฤษได้สำเร็จ เอาละครับก็ได้จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวประวัติของสองพี่น้องตระกูลไรท์นะครับก็ถ้าทุกคนชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับผมตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ